คุณภาพข้อมูลนะครับ มันสำคัญอย่างไร ดูนี่เลยครับน้องๆมันมีผลต่อการเป็นอะไรครับเป็นที่ยอมรับเลยนะครับและความเชื่อมั่นของผู้ใช้สำคัญมากเลยนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ใช้ขาดความเชื่อมั่นกับคลังข้อมูลของเรานะครับตอนนั้นเรียกว่าเราล้มเหลวแล้วนะครับเราสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ผู้ใช้นั้นนำไปใช้งานเขาต้องเชื่อมั่นข้อมูลที่ไปจากคลังข้อมูลของเรานะครับว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเขาทำอะไรครับนำไปใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญนั่นเองนะครับ ซึ่งมีผลต่อธุรกิจของเขามากเลยนะครับ ทีนี้คุณภาพนะครับความสำคัญนะครับก็จะมีการแบ่งเป็นรายละเอียดหัวข้อดังนี้นะครับอันที่หนึ่งก็คือ ถ้าข้อมูลเรามีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับมันจะเพิ่มความมั่นใจนะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับกระบวนการตัดสินใจของผู้ใช้ ซึ่งอย่างที่ทราบกันใช่ไหมครับผู้ใช้คลังข้อมูลนั้นเป็นผู้บริหารนะครับอ่าอันที่สองสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการลูกค้าได้นะครับถ้าข้อมูลมีความแม่นยำมีความถูกต้อง คนที่นำไปใช้ก็สามารถที่จะตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้ดีมากขึ้นนะครับอันที่สามเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสหรือว่าเพิ่มมูลค่าในการบริการนะครับทำให้การบริการดีขึ้นนะครับหรือว่ามูลค่าของมันหรือว่าโอกาสที่จะเพิ่มบริการใหม่ๆจากข้อมูลที่นำไปตัดสินใจนะครับอันที่สี่ลดความเสี่ยงในการตัดสินใจผิดนะครับเพราะข้อมูลบางอย่างนั้นเรียกว่ามีความอ่อนไหวมีความสำคัญนะครับถ้าผิดพลาดปุ๊บเนี่ยมีความเสี่ยงเกิดขึ้นกับธุรกิจนะครับลดต้นทุนนะครับ ข้อมูลมีคุณภาพแน่นอนเลยเรื่องเวลาเรื่องต้นทุนเรื่องการที่ต้องไปหาข้อมูลใหม่นะครับ ต่อไปครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจนะครับ ก็ตรงๆเลยนะครับเมื่อมันมีความถูกต้องเนี่ยนะครับ การตัดสินใจแต่ละครั้งของธุรกิจก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ต่อมาเพิ่มผลผลิตด้วยขั้นตอนวิธีการที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ หลีกเลี่ยงผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพนั่นเองนะครับนั่นคือความสำคัญของคุณภาพข้อมูล ทีนี้เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญแล้วเนี่ยนะครับเราจะมาจำแนกคุณภาพของข้อมูลได้อย่างไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเราจำแนกด้วยเรื่องอะไรครับ accuracy นั่นคือข้อมูลจะต้องมีความถูกต้องแม่นยำนะครับ ข้อมูลที่เก็บเอาไว้นะครับตัวค่าหรือว่า value ของมันนะครับ จะต้องเป็นค่าที่ถูกต้องสำหรับตัวข้อมูลนั้นนะครับเช่นเรื่องของตัวเลขต่างๆนะครับเรื่องของข้อความต่างๆนะครับ อันที่สองเรียกว่า domain integrity นะครับข้อมูลนี้นะครับเวลาเราเก็บเนี่ยตามหลักของการเก็บข้อมูลก็จะมีการ มองสิ่งที่สนใจเป็น attribute ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเรื่องของ ค่าของโดเมนนะครับว่า attribute นั้นต้องอยู่ในโดเมนที่เรากำหนดนะครับตัวอย่างง่ายๆเช่นเรื่องของเพศอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเรื่องเพศชายเพศหญิงสองค่าเท่านั้น เรื่องของเงินเดือนนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่ติดลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของชนิดข้อมูลนะครับหรือ data type นะครับ จะต้องเก็บข้อมูลในแต่ละ attribute เนี่ยให้ตรงกับชนิดข้อมูลที่กำหนดไว้นะครับ และก็ consistency นะครับ เป็นรูปแบบเรียกว่าข้อมูลที่เก็บไว้เนี่ยนะครับ จะต้อง เหมือนกันในทุกๆแหล่งข้อมูลนะครับ มันมีความเป็นมาตรฐานว่าไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลไหน ถ้าเราพูดถึงข้อมูลเรื่องเดียวกันนะครับ โดยที่เดียวกันจะต้องมีความ consistency นะครับ เหมือนกันในทุกรูปแบบทุกแหล่งข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของ redundancy นะครับ เป็นเรื่องของความซ้ำซ้อนนะอ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลนะครับที่มันเหมือนกันเนี่ยนะครับ ถ้าเรา เก็บมาไว้ที่ตัวหลาย ๆ ระบบนะครับ เพราะนั้นถ้า เราจะเก็บข้อมูลที่เหมือนกันนะครับ ไว้หลาย ๆ ที่เนี่ยบางทีมันมีเรื่องของความซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีความซ้ำซ้อนแล้ว บางทีมันมีเรื่องของความผิดพลาดในการดูแลรักษา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะ เก็บไว้หลาย ๆ ที่นะครับ ต่อมานะครับ ตัว completeness นะครับ ความสมบูรณ์ของข้อมูล คือข้อมูลที่ได้มาจะต้องมีความสมบูรณ์ให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่มันมีความ ไม่สมบูรณ์หรือว่าขาดหายไปที่เรียกว่า missing value เนี่ย ตัวนี้จะต้องลดลงไม่ให้มีเด็ดขาดใน attribute ต่างๆนะครับ ต่อมาเรื่องของ duplication นะครับ ก็จะต่างกับ redundancy นะ อันนี้คือแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ตัวที่เก็บซ้ำซ้อนกัน แต่ว่า ในเรื่อง duplication ก็คือว่าในตัวข้อมูล เดียวกันเนี่ยนะครับ record ที่มันซ้ำซ้อนกันนะ จะต้องมีการแยกแยะว่า มีข้อมูลซ้ำกันไหม ถ้าซ้ำกันแล้วมันจำเป็นต้องเก็บเนี่ย เรามีวิธีการที่จะสร้างความแตกต่างของ record เหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ conformance นะครับ คือมันต้องไปสอดคล้องนะครับ มันจะมีกฎทางธุรกิจของแต่ละระบบอยู่นะ ข้อมูลนั้นก็ต้องไปสอดคล้องกับกฎทางธุรกิจนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการเรียกว่าไปกำหนดโครงสร้างต่างๆนะครับ structural ตัว definite นะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างของข้อมูลจะต้องชัดเจนนะครับ จัดเก็บตามโครงสร้างที่กำหนดไว้นะครับ แล้วก็เรื่องของ data anomaly นะครับ อันนี้ก็เก็บตามวัตถุประสงค์ของตัวข้อมูลที่ออกแบบไว้นะครับ ตัว clarity นะครับ ความชัดเจนนั่นเองนะครับ ความเคลียร์นะครับ timely ก็คือเรื่องของเวลานะครับ การเก็บข้อมูลตามอายุของการจัดเก็บที่เหมาะสมนะครับ ถ้ามันเรียกว่าหมดอายุหรือไม่ใช้งานแล้วก็ต้องเอาออกไปนะครับ มีอีกครับเรื่องของ usefulness นะครับ ต้องเป็นข้อมูลที่ใช้ประโยชน์ได้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้นะครับแล้วก็เรื่องของ adherence นะครับ ตาม data integrity ก็คือข้อมูลนั้นนะครับต้องปฏิบัติตามหรือว่ายึดมั่นตามกฎในการออกแบบนะครับนี่เรื่องของ integrity นะครับ การออกแบบข้อมูลนะครับกฎต่างๆ การอ้างอิงทั้งหมดเนี่ยนะครับ ข้อมูลก็ต้องเป็นไปตามกติกาเหล่านั้นนะครับ ทีนี้เมื่อเราปรับปรุงข้อมูลให้มีคุณภาพแล้วนะครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลได้เหมาะสมนะครับ ตามช่วงเวลาต่างๆนะครับ ปรับปรุงบริการต่างๆให้ดีขึ้นเพิ่มโอกาสนะครับ อันนี้ก็ จะมีการกล่าวถึงไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ตอนที่เราทำการปรับปรุงคุณภาพข้อมูลเนี่ย โอเค มันต้องมีอุปสรรคแล้วก็ความท้าทายที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ เช่น การทำความสะอาดข้อมูลนะครับปรับปรุงคุณภาพเนี่ยพวกนี้ จะต้อง ทำแล้วก็เมื่อทำแล้วเจออะไรบ้างครับหนึ่งเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ เรื่องของการจัดการต่างๆเนี่ย จากการสำรวจมาแล้วเนี่ยจะพบว่าในส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนที่มีผลสำคัญมากนะครับ ดูจากรูปภาพเนี่ย เรื่องของ Data นะครับ จะเป็นเรื่องที่เรียกว่าสำรวจได้มีข้อมูลที่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันมาจากไหนได้บ้างนะครับ เพื่อเรานำมาวิเคราะห์แล้วก็ไปปรับปรุงคุณภาพนะครับ อันที่หนึ่งมันเกิดจากการที่เราเปลี่ยนแปลงระบบหรือว่า System Conversion นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บอาจจะมีบางส่วนขาดตกบกพร่องหายไปนะครับ อันที่สองข้อมูลที่หมดอายุนะครับ ไม่มีการใช้แล้วก็ยังไม่มีการเอาออกพวกนี้นะครับ อันที่สามเป็นเรื่องของการรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับ แล้วก็ อันนี้สำคัญเลยครับ การออกแบบฐานข้อมูลที่ไม่ดีนะครับ ออกแบบไม่ดีก็เท่ากับล้มเหลวไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อาจจะเกิดจากการกรอกข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนก็ได้นะครับ หรือการกรอกข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ขาดการตรวจสอบ หรือว่าการขยายตัวของธุรกิจไปท้องถิ่นอื่นนะครับ รูปแบบของหน่วยวัด รูปแบบของสกุลเงิน หรือว่าการใช้ตัวอักษรต่างๆนะครับ อาจจะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ได้ตรวจสอบนะครับ ต่อมาคือเรื่องของการจงใจกรอกข้อมูลที่บิดเบือนนะ บางคนไม่อยากที่จะใส่ข้อมูลแท้จริงก็ใส่ข้อมูลหลอกๆเข้ามานะครับทำเป็นข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพก็ได้นะครับ หรือก็สุดท้ายเนี่ยอะไรครับ นโยบายในการควบคุมคุณภาพนั่นเองนะครับ ละหลวมไปนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการปรับคุณภาพนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการประยุกต์ใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือต่างๆ ในกระบวนการของตั้งแต่ staging area นะครับ ก็จะมี สอง หน้าที่หลักนะครับในเครื่องมือที่ปรับปรุงคุณภาพ อันที่หนึ่งนะครับ ระบุว่าข้อมูลที่เราไม่ถูกต้องนั้นนะครับ หรือไม่สอดคล้องกันเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ อันที่สองก็มาทำเรื่องของการแก้ไข โดยใช้อัลกอริทึมต่างๆเหล่านี้นะครับ การแจงส่วนการเปลี่ยนรูปนะครับ การเปรียบเทียบ การรวมข้อมูล แล้วก็การแก้ไขนะครับ ทั้งสองหน้าที่และอัลกอริทึมทั้งหมดนี้ก็คือเพื่อทำให้ข้อมูลมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ การปรับปรุงคุณภาพข้อมูลนะครับ ก็จะมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงนะครับ ควรทำหรือไม่ทำเท่าไหร่ ส่วนใดทำก่อนทำหลังนะครับ ก็ ถ้าจะทำหรือไม่ก็ดูจากรายงานข้อผิดพลาดต่างๆนะครับจำนวนก็คือดูดูข้อจำกัดทางด้านของเวลางบประมาณนะครับ ส่วนไหนบ้างก็ประเมินจากสิ่งที่คาดว่าจะได้รับถ้าเราปรับปรุงแล้วตรงไหนต้องทำบ้างนะครับ